ปิดท้ายกับมาดามสุวันนี้นะครับมาพร้อมกับลุคของสาวสั้นเสมอหูใบเตยอาร์สยามที่เขาอยากให้ทุกคนได้ชมกันครับ
ส่งก็ใส่ว่าฉายาสั้นเสมอหูของอีหนูใบเตยอาร์สยามอาจจะต้องเปลี่ยนซะแล้วนะจ๊ะเพราะเจ้าตัวประกาศลั่นขอเปลี่ยนลุคในอัลบั้มใหม่ซึ่งได้ร่วม featuring กับศิลปินแห่งชาติแต่อุบเงียบไม่ยอมบอกมาดามเลยว่าศิลปินท่านนั้นเป็นใครบอกแต่เพียงว่าหนูมาพร้อมกับลุคใหม่บอกว่าเรียบร้อยกว่าเดิมแน่นอน
แต่ไม่ต้องห่วงอัลบั้มนี้เรียบร้อยใบเตยใส่ยาวแล้ว
ใส่ยาวแล้ว
ค่ะ <laughs> เพราะว่าเราใส่สั้นมาหลายปี แล้วตัวใบเตยเองอ่ะเราไม่เคยรู้เลยว่าเราใส่ยาวแล้วมันดูดีดูดี
ดูดีอัปเปล่ามาดามมาขอตอบปล่อยให้แฟนๆช่วยกันโหวตเองก็แล้วกันจ้า